I
ดื้อไหม
No.
Dylan ดื้อ
No.
ดื้อ
ไม่ดื้อ
เด Dylan เก่งไหม
เป็นรักจากใจเสมอ ไม่ว่าคนไหนจะพูด
One more time.
บอกเอ่อ dog ร้องไง
Tweet tweet.
โอเค monkey two monkey โอเค elephant two elephant monkey
ขอให้มั่นใจ คนคน
four monkey.
เกิดมาเพื่อจะรักเธอ เกิดมาเพื่อเป็นของเธอ